อืม ผักคาผักสุภาพเออนะ นัวก็ต้องแซ่บ
สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องค่ะมื้อนี้พามาแกงหน่อไม้ใส่เห็ดค่ะไปได้หน่อไม้มาหน่ออ่อนๆงามๆค่ะพี่น้องได้ผักขามาพร้อมนะคะพี่น้องคะระหว่างที่สิแกงนั่นก็นึ่งข้าวไว้นะคะติดแก๊สพี่น้องแล้วก็เทน้ำใบมันแก้วลงไปค่ะเวินใส่แทนใบย่านางเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเวินสิขึ้นให้เบิ่งค่ะใบมันแก้วแบบไหนนะคะเทลงไปเลยนะคะใส่เกลือลงไปค่ะพี่น้องคะผงชูรสนะคะอันนี้เติมน้ำลงไปอีกน้อยหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ น้ำปลาร้าค่ะขาดบ่ได้เลยพี่น้องน้ำปลาอย่าฟ้าวใส่เวินสิใส่ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งก่อนว่ามันสิเค็มหรือมันสิจางเนาะพี่น้อง ใส่กระเทียมหอมแดงพริกสดนะคะที่เวินตำไว้ก็เทลงไปค่ะพี่น้องคนๆแหน่จักหน่อยค่ะส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็เตรียมใส่หน่อไม้ลงไปค่ะเบิ่งหน่อไม้พี่น้องค่ะหน่อไม้อ่อนอ่อนงามงามเป็นแหนงหน่อไม้หรือยังก็บ่จักพี่น้องแต่ว่าแซ่บแซ่บไหมค่ะอันนี้เป็นตะไคร้เวินทุบบุบเอาเด้อพี่น้องเวินบ่ตำค่ะเพราะมันแหยค่ะพี่น้องค่ะบางคนมันก็สิมักตำเนาะแต่ว่าบ่มักตำค่ะมันแหยบักอื้อค่ะเวินใส่ตอนนี้เด้อพี่น้องฟักทองนั่นเองนะคะบักอื้อแถวบ้านเวินเอิ้นบักอื้อเด้อพี่น้องค่ะนั่นล่ะปิดฝาไว้ก่อนค่ะให้หน่อไม้กับบักอื้อมันส่งเป็นสีสุกๆแหน่จักหน่อยนี่ค่ะใบมันแก้วแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะค่ะใบมันนะคะที่เวินเอามายองเด้อเบิ่งไอ้แมวนึ่งข้าวให้พี่น้องใส่น้ำว่านสิไปต้มน้ำอาบค่ะน้ำเต็มหม้อโลดนะคะนี่เปิดขึ้นมาก็ส่งเป็นสีสิสุกแน่แล้วค่ะพี่น้องมันก็ซิมเบิ่งแล้วก็ส่งนัวแหน่จักหน่อยใส่เห็ดลงไปค่ะพี่น้องค่ะเห็ดเพิ่นใส่เป็นเห็ดอันนี้เนาะพี่น้องมันหาบ่ได้แล้วอันนี้ข้าวเบียร์ผสมน้ำค่ะตำๆแหลกๆเด้อพี่น้องข้าวเหนียวที่เฮาแช่ไว้แล้วแบ่งออกมาจากสีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอันเป็นข้าวสารเนาะตำๆๆแล้วก็ผสมน้ำเนี่ยเด้อค่ะมันก็สิบ่จับกันเป็นก้อนนั่นล่ะค่ะแบบนี้ก็คนๆแหน่จักหน้อยนั่นล่ะปิดฝาไว้ค่ะพี่น้องค่ะปิดฝาไว้อีกแป๊บนึงนั่นล่ะค่ะกาว่าเห็ดสุกแล้วเฮาก็มาเปิดเบิ่งค่ะบัดนี้ก็ซิมเบิ่งอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้องทันได้นัวปานใดพี่น้องนัวนัวอยู่แต่ว่าทันนัวทันได้นัวถูกใจค่ะนะมันก็เติมน้ำปลาค่ะแล้วก็เติมปลาร้าลงไปอีกนะคะผงชูรสก็ใส่อีกหน่อยนึงค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้ได้เวลาผักเลยพี่น้องผักต่างๆนะคะมันใส่ผักขาผักหอมลูกโดดเด้อพี่น้องเด้อมันบ่มีใบ แมงลักค่ะพี่น้องคะบ่มีผักอีตูมันก็เลยใส่ใส่เป็นผักแพรวแทนค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเคยเอาไปใส่ซุปหน่อไม้มันก็แซ่บอยู่นะจังได๋บ่มีผักอีตูค่ะว่ามันเครื่องครบแต่ว่าข้าวทุกอย่างได้นึ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะอุปกรณ์ครบแล้วก็เลยแกงค่ะแต่ว่าแซ่บบ่แซ่บพี่น้องมันสิเบิ่งแซ่บแฮงค่ะจัดใส่จานจักใส่ถาดพะเขาเด้อพี่น้องถาดใหญ่ๆเลยเบิ่งพี่น้องตักขึ้นมาหอมหอมกลิ่นหอมหวยหวยอยู่หม้อก็ร้อนๆเด้อพี่น้องไอ้แมวได้มาจับหม้อซอยนะคะว่าสิเทกะย้านมันหวดใส่ขา
ป๊าดแกงหน่อไม้แบบรวบรัดตัดตอนเลยเด้อพี่น้องค่ะแกงไม่ไหวเลยค่ะมีวิธีการทำให้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีมาสุขุสุขคนค่ะทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทั้งต่างประเทศมาค่ะพี่น้องค่ะกินแกงหน่อไม้หน่อกำลังพอดีค่ะพี่น้องค่ะคันแถวบ้านเขาเอิ่นแหนงหน่อไม้บอกค่ะนี่เป็นหน่อหน่อยๆกำลังพอดีเลยค่ะเนี่ยกินกับข้าวเหนียวไอ้แมวหนึ่งเข่าให้เว้นพี่น้อง น้ำหม้อหนึ่งว่ามันต้มอาบค่ะเต็มหม้อหนึ่ง เขาเขาเปียเมิดค่ะมื่อเจ้าค่ะ อืม นัวแซ่บ หน่อไม้อ่อนๆใส่ผักขา เสียดายผักอีตูบ่มีค่ะเพื่อต้มใส่ผักอีตูเอง ใส่อันนี้แทนผักแพรว อืม แซ่บ นัวๆโอ้ว่าเขาไหม ว่ามันกินข้าวต้มมันนี่ค่ะ อืม หอมๆ ผักขาผักสุภาพเอานะ ผู้ใดอยู่ไกลบ้านไกลเมี่ยงเฮ็ดเครื่องบ่ครบใส่สูตรวันนี้ค่ะ แซ่บ สดบักอื้อค่ะ อืมบักอื้อหวาน หวานดีดีค่ะ เงาไม่ยาเลยค่ะเราย่างไปย่างมาเราเฮ็ดเนาะกิน หุงข้าว อืม นี่มา นัวก็ต้องแซ่บ แมวกล้ากินไหม ทำไมไม่กล้า หน่อไม้เฉยๆ อันนั้นก็บ่กล้า อันนี้ก็บ่กล้า ปวด ลูกตัว ตอนนี้กี่โมงแมว
หกโมงครึ่ง
เราทำตอนกี่โมง
อะไร
เรากลับมาถึงตอนกี่โมง
ห้าโมงกว่าแล้ว ห้าโมงเย็นแล้ว
ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ เตรียมของ ชั่วโมงหนึ่งค่ะ อืม ลูกโดดอีหลีพี่น้องโดดลงคอตายไปนี่ค่ะ เอาเบิ่งเสือบอกพริกอันนี้เบิ่งพี่น้องค่ะ แม่บอกพริกอีหยังเลยป้าเสียงข่อยเป็นไปอารัด อืม นี่ค่ะบอกพริกอีหยังค่ะเดี๋ยวอ้าวคือเป็นบ่เห็นปะ นี่ เหนื่อยหน่อยๆเป็นคือยังกล่องไก่พวดด้วยจังนะอย่างก็เป็นมั่วๆ ป้าแซ่บแฮง มันต่ำไป ก็เป็นบ่แกง มาบ่มีใบอีตู้เวินกับมันมันบ่แกงค่ะ แกงมันบ่ได้คิดออกว่ามีผักแพรวอยู่ในตู้เย็นว่าซั่นแต่ยามซุปเฮาก็ยังใส่ว่าซั่นว่ะโอ้แซ่บนี่พี่น้อง <laughs> ข้าว น้ำมันก็ซ่าแล้วเด้ค่ะ เอาบ่อยู่ ไอ้แมวเฮ็ดเส้น ใส่น้อยเกินอ่ะอันนี้ ซิงกัว แซ่บอ่ะ โอ้ยจังเผ็ด นึ่งข้าวให้แน่ว่าซั่นว่า เออบ่ได้บอกให้นึ่งเลยพี่น้องเห็นมันยากอะนะเพิ่นก็ใส่แล้วเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่นก็เลยว่างบ่ได้เป็นนึ่งข้าวว่าซั่นพี่น้อง ใส่น้ำเยอะไหมไม่ต้องเยอะมากนะว่าซั่นว่า โอ้ ตอนนี้ก็เป็นสีคือๆค่ะแต่ว่าหวดหวดมันเฮ็ดให้เทเขาใส่หวดหวดยังมันเฮ็ดให้เพิ่นก็ไปวางแม่ลง ซิกเขาซิกไห้ได้แบบนี้พี่น้อง ซิกเขาเป็นพวก บาดมันสิไป เอาเขามาคุ้ยเลยพี่น้องคะเอาเขามาใส่กล่องแม่มันนี่ก้นหัวเปียกหมดค่ะมันจะเป็นสิต้มน้ำอาบนี่พี่น้องโอ้ยมันก็ใส่น้ำโพดกระโดดกระเทียดจนว่าเต็มหม้อนึงเลยค่ะ แมวเอ้ยว่ะ มันด่าฮะ แล้วทำไมวะสัน <laughs> กูเคยด่ามันแล้วสนุก เขามันกับเปียด้วยค่ะเนาะ ห่วยสู้ในภัยของข้าง อือ เชื่อว่าจะไปฝากหมู่น้ำค่ะหน่อไม้ ผมซื้อมาบักหลายถุง ปลาแซ่บบ่แซ่บสองตีนสองมือ ถ้ามีตำบักหุ่งพี่น้องค่ะ ถ้ามีตำบักหุ่ง ตายขึ้นเพชรใส่กัน ป๊าด พี่น้องมันกินหลายเดี๋ยวค่ะหน่อไม้มันจะเป็นแนวใหม่ กินไปถ้วยหนึงเหรอหมอนึง ช่องอิ่มน้ำ จงว่าจะกินข้าวไหม โอ้ข้าวเบียร์ก็กำลังพอดีค่ะ เอาละค่ะเนาะหน่อใหญ่เยอะจังเนาะ นอนก็ต้องพอดีถ่ายรูปเลยนะ อืม เศร้าเขาติดมือ โอ้ย แซ่บแห้งพี่น้องค่ะป้า มันจะแกงไม่ยากพี่น้อง แต่ว่ามันยากน้ำหาเครื่อง เพราะฉะนั้นมันไปตลาดแล้วอุ้ยเสือเฮ็ดเสือยังไม่มีเครื่องครบพอดีสั่นลืมคิดพอว่าเจ้าของบ่มีผักอีตูค่ะโซโลเซเลครับปานใดคนบ่ยังเอาผักอีตูบ่มีสิแกงบ่ดีว่าซั่นว่าเลยว่าสิบ่แกงนะคะเหมือนจังได๋ก็ได้เตรียมเครื่องแล้วเขาก็ได้มาแล้วเอ้าแกงก็แกงว่าซั่น บ่ได้ไปซอกเพราะตู้เย็นได้ผักแพรวอันนี้พี่น้อง แต่เขาใส่ย่ามซุปมันยังแซ่บว่าซั่นนะเอามาใส่ตอนแกงเนี่ยว่าซั่นแซ่บบ่แซ่บอันนี้พี่น้องค่ะโอ้แซ่บแห้งไปเลยพี่น้องเด้อมีวิธีการทำให้ด้วยนะคะพี่น้องคะอันนี้มันใส่ใบมันนะคะใบมันแก้วนะคะพี่น้องคะมันแก้วซุ้มหัวแดงๆเห็นไหมคะหัวยาวๆแดงๆค่ะนะมันอะไรมันญี่ปุ่นคือพวกมันญี่ปุ่นแต่ว่ามันญี่ปุ่นมันแก้วเออจกมันอย่างไรพี่น้องค่ะราคาเลยมันเอาตัวอย่างขึ้นในเบื้องน้ำค่ะ สิไปแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องค่ะฝากแฟนเพจ Facebook Wern Woei Family ช่อง YouTube มีสองไม้น้ำเด้อพี่น้องด้วยมีแฟนเพจใหม่นะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะไปแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ